สูตรลับสูตรเด็ดวิธีหุงข้าวมันไก่ไปดูกันเลย
ก่อนจะไปดูวิธีการทำอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ
มาดูขั้นตอนแรกเลยนะครับเพื่อนๆครับ เจียวกระเทียมขิงสับแล้วก็มีใบเตยด้วยนะครับ ก็เจียวไปเรื่อยๆนะครับ จน กระเทียมเจียวนี่เหลืองนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปนะครับ น้ำสะอาดเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ตามสัดส่วนของข้าวที่เราจะหุงนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เมื่อเหลืองแล้วเราก็จะเติมน้ำนะครับ นะครับ เติมน้ำสูตรตามนี้เลยนะครับ ข้าวหอมเก่าสามกิโลนะครับ กับน้ำ สี่จุดห้า ลิตรนะครับ รอจนน้ำเดือดนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราจะเทเครื่องปรุงลงไปนะครับ นะครับ น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เราจะเทเครื่องปรุงลงไปนะครับ สูตรเครื่องปรุงก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ใส่พอประมาณนะครับเพื่อนๆครับ เมื่อเทเครื่องปรุงลงไปแล้วนะครับ ระหว่างนี้นะครับรอน้ำเดือดนะครับ มานั่งจิบกาแฟแก้ง่วงกันดีกว่านะครับเพื่อนๆครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เป็นกาแฟดำนะครับ เพื่อสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆครับ แก้ง่วงฆ่าเวลาไปนะครับ รอน้ำเดือดนะครับ ส่วนข้าวสารที่เราเตรียมไว้ก็จะนี่นะครับสามกิโลข้าวหอมเก่านะครับเพื่อนๆครับ ย้ำข้าวหอมเก่านะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับ ปุดๆแล้วนะครับ เราก็เทข้าวลงไปนะครับ นะครับ เทข้าวลงไปก็คนเลยนะครับ ทีนี้คนไปเลยนะครับ คนเรื่อยๆนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ การคนต่อเนื่องนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ข้าวสารนะครับ ติดก้นหม้อนะครับ จับตัวกันเป็นก้อนนะครับเพื่อนๆครับ ข้าวก็จะได้เรียงเป็นเม็ดสวยๆนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อที่จะพร้อมทานพร้อมค้าพร้อมขายนะครับเพื่อนๆครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ คนจนน้ำแห้งน้ำเหือดนะครับ น้ำเริ่มหายแล้วนะครับ จากข้าวสารเม็ดใสๆนะครับ ก็จะเริ่มเป็นเม็ดขาวขุ่นนะครับ มีการบวมการขยายตัวนะครับ ของข้าวสารนะครับ ถ้าใครเคยหุงข้าวสมัยก่อนนะครับ ข้าวหม้อดินนะครับ ก็จะรู้ดีนะครับ วิธีการนี้นะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ คนจนน้ำแห้งนะครับ เริ่มหนืดแล้วนะครับ ใกล้จะหนืดแล้วนะครับ นี่นะครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ ทำการปรับลดแก๊สนะครับ แล้วก็หุงต่อนะครับ ปิดฝาไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ทิ้งไว้นะครับ สิบถึงสิบห้า นาที เรามาเปิดฝาแล้วก็คน กลับนะครับ เพื่อไม่ให้ข้าวไหม้นะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ จนได้ที่นะครับ นี่นะครับ กลับ นี่เป็นการกลับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ใกล้จะได้ที่เลยนะครับ ก็หุงนิดหน่อยหนึ่งนะครับ ให้ข้าวแฉะนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เป็นยังไงบ้างครับ พร้อมทานแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ นี่น้ำจิ้มเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับทำการผสมน้ำจิ้มนะครับ ตามสูตรของเจ๊ฝนข้าวมันไก่นะครับ ร้านของเจ๊ฝนจะอยู่ตรงซอยวัดศรีวรีน้อยนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้นะครับ เชิญแวะมาชิมมาหากันได้เลยนะครับ นี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ อยากไปทำตามก็ทำตามสูตรนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับลดสูตรตามขนาดนะครับ ตามปริมาณที่เราจะใช้นะครับทำกินเองก็ลดมานะครับ ให้ทำการกะสัดส่วนเองนะครับเพื่อนๆครับ นี่เป็นสูตรค้าสูตรขายเลยนะครับน้ำจิ้มเราก็ เตรียมพร้อมนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับเพื่อนๆครับรอบริการเพื่อนๆที่ซอยวัดศรีวรีน้อยนะครับ ซอยสี่นะครับเพื่อนๆครับหน้าตึกโบนะครับ ยินดีให้บริการน้ำจิ้มแซ่บๆร้านเจ๊ฝนข้าวมันไก่ สูตรนี้ใช้ได้เลย ใช้ได้แน่นอน